ไปกันที่ดราม่าสักเรื่องหนึ่ง
ค่ะ
คุณกันจอมพลังกระโดดออกมาดูแลลุงกับป้าที่ถูกพิษลูกชายนายกเบี้ยวบ้านใหญ่ธัญบุรี
อืม
ซิ่ง BM ไล่ล่าบนทางด่วนเบียดจนกระทั่งปิกอัพของลุงกับป้าไปชนกับ barrier ข้างทาง
ค่ะ
ก็เป็นเรื่องที่ดีนะ ก็ ด้านหนึ่ง ก็ต้องให้เครดิตกันจอมพลังก็โอเคในสังคมต้องดูแลกันอย่างนี้โอเคแต่ขณะเดียวกันในบางบทบาทของคุณกันก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์เยอะ
อืม ค่ะ อืม
พอเหมาะพอควรไหม
เกินไปหรือเปล่า
หรือเยอะไปสักนิดหนึ่งไหม
อืม
อะไรประมาณนั้นนั่นก็เป็นมุมมองและบางครั้งหลายครั้งมันอยู่ที่ว่าคนที่มองจากจุดไหนยืนอยู่ตรงไหนด้วย
เขาอยู่ฝั่งไหน
ก็แฟร์ๆกับกันจอมพลังนะ
อ่ะค่ะ
แต่ว่าด้วยบทบาทของกันจอมพลังในเรื่องของลุงกับป้าพีซนายกเบี้ยว BM ปิกอัพทางด่วน barrier อะไรประมาณนั้นก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันในโซเชียล เยอะ
ค่ะ
คนหนึ่งที่ออกมาวิจารณ์ก็คือเต้มงคลกิจ
จำได้ไหมพี่เต้พระราม 7มงคลกิจสุสินธารานนท์
เต้พระราม 7 บ่ายๆเมื่อวานตอนบ่ายๆเมื่อวานบ่ายเสร็จ
บ่ายโมง 15 อ่ะ
เต้มงคลกิจออกมาโพสต์
อืม
Facebook ส่งข้อความไปถึง
กันจอมพลัง
กันจอมพลังว่า
ดังต่อไปนี้ฝากถึงน้องกันจอมพลัง ถอยเถอะน้อง นายใหญ่สั่งพี่ชายนายมาแล้วนายไม่ถอยมัวเชื่อ FC มากจำบทเรียนของทนายตั้มไว้เคยดังขีดสุด FC ก็ช่วยไม่ได้นะคดีจะมาเพียบ สั้นๆแต่เป็นประเด็นนะโพสต์แบบนี้
สั้นๆแต่เป็นประเด็นใช่ไหม
ใช่สั้นๆแต่เป็นประเด็นนายใหญ่สั่งมาให้ถอยอะไรอย่างเงี้ย
เอากันอย่างนี้ นายใหญ่
ใครอ่ะ
ใครพี่ชายใครนายใหญ่และพี่ชายของกันจอมพลังคือใคร
กัน
เต้ มงคลกิจไปรู้จัก นายใหญ่และพี่ชายของกันจอมพลังได้อย่างไร เต้รู้ได้อย่างไรว่านายใหญ่สั่งอะไร ไปที่พี่ชายและพี่ชายมาบอกอะไรกับกันจอมพลัง
แล้วมาบอก กัน ทำไมรู้
เกือบบ่ายสามเต้โพสต์อีกหนึ่งข้อความครับ
ที่เตือน เพราะรักและห่วงใย น้องเป็นคนดีมากแต่ควรรักษาชีวิตไว้ดูแลครอบครัวและประชาชนท่านอื่นๆพี่รู้นิสัยนักการเมืองมาเฟียดี เขาจะเตือนครั้งเดียว พี่น้องเขาไม่สนเขาสนอำนาจอย่างเดียว
แปลว่าอะไร
นั่นสิ
เมื่อวานตอนเย็นๆนักข่าวก็เอาเรื่องที่เต้พระราม 7โพสต์เตือนไปถามกันจอมพลัง
ค่ะ
ไปฟังจอมพลัง
กันจอมพลังตอบยังไง
พูดเรื่องนี้สักนิดสิครับ
อ่ะเชิญไปฟังคุณกันเมื่อวานนี้ค่ะ
คุณเต้ มงคลกิตออกมาโพสต์
ครับ
ว่ามีนายใหญ่สั่งพี่ชายของคุณกันบอกให้เบาๆหน่อยอะไรข้อเท็จจริงเป็นประมาณยังไงเป็นอย่างนั้นจริงไหมและอยากจะบอกอะไรคุณเต้ที่เข้ามาโพสต์
ผมคุยกับพี่ชายผมทุกวัน ผมพูดอย่างนี้แล้วกันผมคุยกับพี่ชายผมทุกวันนะครับนะผมเชื่อว่าพี่ชายผมรู้จักนิสัยผมดีแล้วก็รู้ว่าผมเป็นคนยังไงผมเป็นคนที่มาเพื่อเคสจริงๆเลยนะครับแล้วพี่ผมก็รู้จักนิสัยผมดีมากๆนะครับนะผมก็ขอบคุณคุณเต้ละกันนะครับที่ ออกมาพูดนะอาจจะมองในแง่ดีอาจจะเป็นห่วงผมนะแต่เคสนี้ก็บอกคุณเต้ว่าไม่ต้องเป็นห่วงผมนะครับนะก็ให้ทางคุณเต้ก็ดูแลในโซนพระราม7ไปดูความเป็นห่วงดูแลในโซนพระราม7ได้เลยนะครับนะเดี๋ยวอันนี้ผมจัดการเองนะครับ
ไม่
เพราะในข้อเท็จจริงเนี่ยมีการนายใหญ่โทรหาพี่ชายของพี่
พี่ชายได้มาเตือนเลย ได้ฝากไปเตือนไปอะไรในเบรก
พี่ชายเขาคุยนะก็เป็นห่วงเรื่อง อยากให้ทั้งสองฝ่ายอย่างนี้ดีกว่าถอยคนละก้าว นะครับแต่ผมก็ฝากพี่ชายกลับไปเหมือนกันก็เหมือนที่ผมบอกนะครับคือผมอะ รักกับพี่ชายอยู่แล้วแล้วพี่ชายเขารู้จักนิสัยผมดีคือผมอะทำเพื่อประโยชน์ของเคสถ้าวันนี้แค่พูด แล้วเคส ยังไม่ได้รับการเยียวยาเลย แล้วให้ผมเลิกผมไม่เลิกนี่ไม่ใช่นิสัยผมผมไม่ทำนะครับวันนี้
โอเค
ได้ยินหรือยังคะคุณเต้คะอืม
เต้พูดถึงนายใหญ่พูดถึงพี่ชาย
อืม ค่ะ
พูดถึงสั่งมา
อืม ให้ถอยอืม
โอเค ประมาณนั้น ปรากฏว่าเมื่อนักข่าวเอาตรงนี้ไปถามคุณกันจอมพลังคุณกันแกก็รับลูกนะ
อืม
แกก็รับว่าพี่ชายของแกเนี่ย
แกคุยทุกวัน
แกก็คุยกับพี่ชายทุกวันแล้วผู้ชายแกก็ฝากเตือนมาให้ข้อคิดมา
อืม
ถอยกันคนละก้าวดีไหมหมายถึงทางฝั่งลุงป้าแล้วก็ทางฝั่งของพิชนายกเบี้ยวประมาณนั้น
ค่ะ อืม ใช่
จบกันได้ไหมประมาณนั้นจบกันได้ไหมประมาณนั้น
อืม อืมก็ให้ถอยคนละก้าวไงจะได้จบกันได้ไง
ผมจะมีคำถามเยอะเลยนายใหญ่คือใคร
พี่ชายคือใคร
พี่ชายคือใคร
เออคือใครอ่ะ
ดังนั้น ไปถามเต้พระราม 7
ก็ต้องไปถามคุณเต้พระราม 7 คุณเต้ มงคลกิตติ์สุขสินธารานนท์ที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์สวัสดีค่ะคุณเต้คะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ดนัยแล้วก็คุณอมรรัตน์ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ตอนนี้ คุณเต้เป็นที่ปรึกษาของหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ใช่ไหมฮะ
ยังเป็นใช่ไหม
ก็เป็นมาปีนึงครับประมาณปีหนึ่งครับผม
อ๋อยังเป็นอยู่ยังเป็นอยู่ถูกต้องนะ
วันนี้ยังเป็นที่ปรึกษาของหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์อยู่นะ
ยังไม่ถูกปลดยังไม่ถูกปลดครับยังไม่ถูกปลด
อ๋อยังถูกปลดโอเคโอเค
ยังไม่ถูกปลดนะ
เรียกขานตำแหน่งนี้ได้
และปรากฏว่าที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ไปรู้เรื่อง นายใหญ่ไปรู้เรื่องพี่ชายของกันจอมพลังเขาได้อย่างไรครับ
พี่ชาย
ก็ในวงการถ้าเป็นคนวงในก็จะต้องรู้อยู่แล้วฮะเรื่องพวกนี้ เพียงแต่ว่าจะพูดหรือไม่พูดเพียงแต่ว่าเรื่องนี้เดิมทีเนี่ยผมก็ไม่อยากยุ่ง
อ๋อ อืม
แต่เผอิญว่า
อืม
มีเขาบอกเขาเห็นว่าผมเนี่ย ไปช่วยตึกถล่มมั้งแล้วเผอิญแล้วน้องกันเนี่ยเขาก็ไปตั้งมูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้อยู่ที่ตึกสตงนะ
ครับ
เขาช่วยทุกมูลนิธิอ่ะช่วยทุกคนก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีแต่อันนั้นเนี่ยผมก็ไปช่วยอยู่7
อืม อืม
วันแล้วก็ผมก็ป่วยนะฮะก็เห็นก็โอเคคือน้องก็ทำดีอยู่แล้ว
อืม อืม
เราก็เห็นด้วย
อืม
อืม
เพียงแต่ว่าไอ้เคสตึกเนี่ยมันไม่ได้ มีผู้หลักผู้ใหญ่อะไรมากมายนะถูกป่ะเพราะว่ามันเป็นเรื่องสาธารณะ
ใช่ ครับ
แล้วก็มันไม่เป็นบุคคลมันไม่ได้เป็นเรื่องบุคคลที่จะก่อให้เกิดอันตรายกับตัวเอง
อืม
ค่ะ
อืม
เพราะว่าต้องอย่าลืมว่าประเทศไทยเนี่ย นักการเมืองจริงๆเนี่ยคือผมเป็นมาหลายปีนะผมรู้ว่าแต่ละซุ้มแต่ละซุ้มแต่ละจังหวัดเนี่ยมันก็มีอิทธิพลของมันอยู่
ครับ
อืม
เพียงแต่ว่าถ้าเราไปเล่นเขาหนักเกินไปจนเขาไม่มีที่ยืนเนี่ยเขาก็เอาคืน
อืมอืม
ค่ะ อืม
แล้วก็มีคนมาเตือนว่าเอ้ยเต้รู้จักน้องกันไหมอ๋อเขารู้จักกันแต่ไม่ได้สนิทก็บอกว่าเฮ้ยมีคนรับงานนะเว้ย
มีคนรับงาน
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 แปลว่าอะไรคะมีคนรับงาน
มีคนรับงาน
อืม
มีคนรับงานก็หมายความว่าในภาษา พวกนี้เขาก็จะรู้กันดีว่าไอ้รับงานคืออะไรผมก็บอกไอ้จริงหรือเปล่าเอา
ครับ
อืม
ขนาดนี้เลยเหรอ
อืม
เอาขนาดนี้เลยมันก็เขาก็อธิบายเหตุผลมา
อืม
แล้วผมก็ ยังไม่เชื่อเท่าไหร่แต่มีอีกสายหนึ่ง เป็นสาย นักการเมืองฝั่งสีแดงนะ
ค่ะ
ครับ
เฮ้ยเต้รู้จักไอ้การหรือเปล่า
อืม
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 เตือนมันหน่อย
อืม อืม อืม
เตือนมันหน่อย
อืม
ค่ะ
อืมอืม
แล้วก็ถามว่าเรื่องจริงเปล่า ผมก็เช็ค refer ไปเขาบอกว่าจริง
อืม
หมายความว่าเขาในที่นี้หมายถึงเขาไหนเราไม่ทราบนะ
อะไรคือจริงอืม อืม
ไม่ทราบแต่เป็นคนก็มี
เขามีความรู้สึกว่าถูกเล่นมากเกินไปจนไม่มีที่ยืนเขาก็เลยไปหาคนรับงานว่างั้นเถอะถูกไหม
ใช่พอตอนแรกเราก็ไม่เชื่อว่ามันจะขนาดนั้นเลยเหรอแต่พอดูได้เห็นได้ผลแล้วก็ เราก็ไม่แน่ใจว่าบางทีคน ต้องเข้าใจนะฮะลักษณะของ บ้านใหญ่เขาก็จะมีลูกน้องเยอะบางทีไม่ได้สั่งลูกน้อง
อืม
โอเค
แต่ลูกน้องทำเองอ่ะดูเคสสจโต้งเป็นตัวอย่างเด็ก
อืม
ครับ ครับ
อืม
โอเคพอเห็นภาพ
นี่คือการเมืองคือการทำประโยชน์เนี่ยเพื่อส่วนรวมเนี่ยผมสนับสนุนคุณกันอยู่แล้ว
ครับ
เพราะว่าประชาชนจะได้มีที่พึ่ง
อืม
แต่ระวังตัว
อืม
แต่พอ
หน่อย
แต่ต้อง save ตัวเองด้วย
มันไป
อืม
อืม
มันต้อง save ตัวเองด้วยเพราะว่าเราไม่ใช่ซูเปอร์แมนถูกป่ะ
อืม
อืม
ครับ ตรงนี้เห็นประเด็นตรงนี้เห็นประเด็น
เราไม่ใช่ซูเปอร์แมนแล้วอีกอย่างคือถ้าคุณกันไม่กลัวจริงเนี่ยทำไมต้องมีการติดตามไปตั้งเยอะเกือบ10 คนถูกป่ะไปไหนทุกที่
อ๋อทุกวันนี้มีการ์ดเกือบ10 คนเลยเหรอ
ก็แสดงว่าก็จะต้องมีโจทย์ถูกป่ะ
ครับ
เพราะว่าไปกระทบ ตำรวจบ้างไปกระทบคนนี้บ้างคนนั้นบ้าง
อืมอืมอืม
เพราะว่ามันมีตัวอย่างให้เห็นว่า
อืม
เวลาเราทำอะไรสุดทางเนี่ย
อืม
ก็ดูเคสทนายตั้มเป็นตัวอย่าง
อืม
คือการดังเนี่ยมันดังได้
อืม
แต่มันต้องดังแบบ ต้องดูจังหวะด้วยต้องดูจังหวะดูซ้ายดูขวาดูหน้าดูหลังก่อนว่า
โอเค ครับ ครับ
อืม
ครับ
เรากำลังชนกับใคร
ครับ
มันไม่ใช่แบบว่าให้เราผมไม่ได้บอกให้กันถอยนะ
ครับ
ค่ะ
ผมให้กันสู้แบบ
อืม
รู้เขารู้เรา
ครับ
อืม
อีกอย่างคือเราต้องเข้าใจว่าอายุ30ปลายๆเนี่ย
อืม
ลูกก็ยังเล็กถูกป่ะ
อืม
เราก็ในฐานะเป็นห่วงเพราะว่า
อืม
ผมก็กว่าจะมาถึงจุดนี้เนี่ยผมก็โดนมาสารพัดทุกอย่างแล้ว
ครับ
ทั้งคดีในทางเปิดเผยและไม่เปิดเผยและทั้งข่มขู่เนี่ยผมโดนมาทุกอย่างแล้วก็คือจากผู้มีประสบการณ์แล้วกัน
ครับ ครับ ครับครับโอเคเห็นด้วยเห็นด้วยทีนี้
จากผู้มีประสบการณ์ก็คือ
อืม
หวังดี
คุณเต้อยากย้อนกลับไปประเด็นนายใหญ่กับพี่ชายมันยังไงเนี่ย
อืม
ไปรู้จักนายใหญ่ไปรู้จักพี่ชายของกันจอมพลังเขาด้วยเหรอครับแล้วรู้ด้วยเหรอครับว่านายใหญ่สั่งมาอย่างไรพี่ชายสั่งมาอย่างไร
อืมทำไมถึงไปรู้ละเอียดขนาดนั้น
ก็ในทางการเมืองมันต้องรู้ๆกันอยู่ว่า ผลประโยชน์ทางการเมืองมันพึ่งพาอาศัยเรื่องเสียงโหวตในการยกมือหรือการที่จะต้องมีหัวหน้าทีมในการลุยแต่ละจังหวัด
อืม อืม
ก็ต้องรู้ว่า
อืม
<laughs> ก็ต้องรู้ว่าท่านอดีตนายกเบี้ยวเนี่ยก็ไม่ธรรมดาถูกป่ะ
อืม อืมอืม
ก็ไม่ธรรมดาลูกชายก็เป็นสสเขตอะไรเขต5ไม่ใช่เหรอ
อืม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 
อืม
หนึ่งเดียวของเพื่อไทยนะ
อืม อืม
หนึ่งเดียวเหมือนกับกูกทมที่มีส
อืม
อืม
สอิ่มถูกไหม
ค่ะ
อืมอืม
อ่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคือถ้าไม่ได้มีความสัมพันธ์กันก็ไม่ไปงานบวชกันหรอกถูกป่ะ
อืม เอาอย่างนี้พี่ชาย ที่ โทรมาเตือน
คุณกัน
กันจอมพลังแล้วก็บอก กันให้หาทางถอยกันคนละก้าว พี่ชายในที่นี้นี่ หมายถึงใครฮะ
อืมคือใครบอกได้ไหมคะ
พี่ชายก็ที่เขาอุปถัมภ์ค้ำชูคุณกันจอมพลังมาตลอดไงตั้งแต่เคลื่อนไหวทางสังคมมา
ใครอะคะ ใครอะคะ
คุณกันไม่บอกหรอไปถามคุณกันดิ
เนี่ยถามคุณเต้เนี่ยแหละเพราะคุณเต้รู้นี่คุณเต้มาส่งสัญญาณแบบนี้คือใครเหรอคะเนี่ยทุกคนฟังอยู่
ผมก็ไม่แน่ใจว่าใช่ว่าที่ รัฐมนตรีเกษตรหรือเปล่า
ว่าที่รัฐมนตรีเกษตรเอาบอกมาเลยดีกว่าว่าใครอะเอาบอกมาเลยดีกว่าคุณเต้
ในการปรับครม.ครั้งหน้า
คิดว่าใครคะคุณเต้ต้องรู้อ่ะอืม
ใช่พี่นัทหรือเปล่า
นัดไหน
พี่นัท นัทไหนคะพี่นัทเรียกพี่นัทเหรอคะ
ใช่ใช่ใช่พี่นัทหรือเปล่า
อืม
อ๋อพี่นัทนี่เป็นพี่ชายของคุณกันเหรอ
เอาเขาก็ดูแลเกื้อกูลกันมาตลอดเนี่ยในทางการเมืองในทางทำช่วยเหลือสังคม
อืม
อ่ะเข้าสู่ประเด็นเลยดีกว่าเอางี้แล้วพี่นัทแล้ว
เออ
เต้ไปสนิทสนมอะไรกับพี่นัทรู้ถึงขนาดว่าพี่นัทได้โทรมาเตือนกันจอมพลังถอยกันคนละก้าวเธออะไรประมาณนั้น แสดงว่าเราอยู่ในวงเขาด้วยเหรอ
เออ
เราอยู่ในวงเขาด้วยเหรอ
เอาเป็นว่าคือเรื่องพวกนี้มันไม่ต้องคุยกันเยอะมั้งพี่ดนัยถูกป่ะ
อืม
อืม
อืมอืม
มันก็รู้ๆกันอยู่ว่าอะไร
อืม
อืม
เป็นอะไรถูกป่ะ
อืม
อืมอืม
แล้วก็ถ้าผู้ใหญ่เขาสั่งมาให้ถอยถอยกันหน่อยเนี่ย
ก็ถอย
อืม
แล้วถ้าพี่ชายไม่โทรบอกน้อง เด๋ยวพี่ชาย
อืมี
ไม่ได้เข้าครม.นะ
โอ้โหไปกันใหญ่ละ
อ่ะ
<laughs> เอาประมาณนี้
เอา
นึกออก
แต่
แล้วนึกออกแล้วเต้นึกออกแล้ว
พี่ดนัยคือเรื่องเนี้ย มันคือผมก็สนับสนุนให้คนมาช่วยเหลือประชาชนนะเพียงแต่ว่าการช่วยเหลือประชาชนมันต้องมีภูมิคุ้มกันด้วย
อืม
ใช่เห็นด้วย
ค่ะอืมต้องปลอดภัยด้วย
ภูมิคุ้มกันด้วยเพราะว่า
อืม
ต้องปลอดภัยด้วยอ่ะอืม
ความปลอดภัยด้วยใช่
อืม
อืม
แล้วอย่างคือ
อืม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 
เราก็ไม่รู้ว่าจะยังไงถูกป่ะบางทีเราทำ 10เรื่องเราก็ไม่รู้ว่าเราทำเรื่องนี้สำเร็จแล้วใครบาดเจ็บกับเรื่องนี้บ้างแล้วเขาจะเอาคืนหรือเปล่า
อืมอืม อืม อืม
อืม
เพราะฉะนั้นก็ต้องระวังในการทำแต่ละเรื่องแต่ก็สนับสนุนในการที่จะทำประโยชน์เพื่อประชาชนเพราะว่า
อืม อืม
เป็นเรื่องปกติ
ครับ
สมมุติถ้าเรา ทำประโยชน์เพื่อประชาชนแล้วสุดท้ายไปกระทบผลประโยชน์ของนักการเมือง
อืม
ครับ
แล้วถ้าเราเสียสละผลประโยชน์ที่เราพึ่งพานักการเมืองได้เนี่ย
ครับ
เราพร้อมที่จะช่วยประชาชนจริงๆผมสนับสนุน แต่ถ้าเรายังพึ่งพาอาศัยผลประโยชน์
โอเค
ทางตรงทางอ้อม ถูกบ้างไม่ถูกบ้างเนี่ย เราก็จะไปไม่สุดในแต่ละเรื่อง
โอเค
อ่ะ
เพราะเขาก็จะย้อนสอนกลับมา
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าจะเป็น
อ่า
ทำเพื่อประโยชน์เพื่อสังคมจริงๆผมสนับสนุนแต่ให้รอบคอบแล้วก็ถ้าตัดผลประโยชน์เกื้อกูลกันซึ่งกันและกันได้เนี่ยในเรื่องส่วนรวมได้ก็จะยิ่งดีมันเหมือนว่าเอาผลประโยชน์ส่วนตัวมาแลกส่วนรวมอ่ะ
ครับ โอเค
อืมอ่ะ
พอเข้าใจใช่ป่ะพี่ดนัย
เอาละครับ
พอจะรู้กันนะ
โอเค พอกันรู้แล้ว
น่าจะจับทางกันได้ใช่ไหมคะคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง
พอจะ จับทางกันได้แล้วล่ะ เอาละครับกราบขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะคะคุณเต้คะ
ครับขอบคุณครับ
<laughs> ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะคุณเต้ มงคลกิตติ์สุขสินธารานนท์นะคะที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ยังมีตำแหน่งนี้อยู่นะจ๊ะ
แต่วันนี้ไปรู้เรื่อง
ของอีกฝั่งหนึ่ง
ของอีกฝั่งหนึ่งเยอะเหลือเกิน
อินไซต์ก็เขาเป็นคนวงในเขาบอกเรื่องแบบนี้คนวงในถึงจะรู้แสดงว่าพี่เต้ก็อยู่วงในกับเขาด้วยเหมือนกัน
เอาเป็นว่าเมื่อคืน คุณกันจอมพลังแกก็อัดคลิปแล้วก็โพสต์ขึ้น Facebook ของแกแกก็บอกว่า แกเองก็อยากจะให้ ถอยกันคนละก้าวแต่อีกฝั่งหนึ่งก็ต้องจริงใจด้วยนะ
ใช่ อืม
หมายถึงฝั่งพิสฝั่งนายกเบี้ยวก็ต้องจริงใจด้วยนะ
จริงใจในการถอย
ไม่ใช่แค่แสดงเพื่อลดโทษ
อืมโหนี่เขาย้ำ
ต้องไม่ใช่แค่แสดงเพื่อลดโทษก็ถูกต้อง
คุณกันพูดแบบนี้หลายรอบแล้ว
นะโอเค